สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 14 นาฬิกา จะพามาชมต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ หรือต้นกระเป๊กนะครับ ชุดนี้ทางสวนจะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลนิคม อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ ค่อนข้าง อวบนะครับ สวย สังเกตรากนะครับ จะมีดินติดไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้รากแห้งจนเกินไปนะครับในเวลาจัดส่งนะครับ ให้ซับรากไว้นะครับ ก็เป็นพืชพันธุ์ทางภาคใต้นะครับ ทางสวนได้มาปลูกทางภาคอีสานนะครับ สภาพภูมิอากาศแดดร้อนจัดนะครับ แห้งแล้งนะครับ ได้นำ ปลูกนะครับ ในแปลงนะครับทำเป็นนาปลูกนะครับ ทำเป็นกระบะนะครับ ปูน นะครับ ปลูกในกระบะปูนนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย พี่ๆหลายๆท่านก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำหรือต้นกระเป๊กนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 091 051 5839 แอด LINE นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม นะครับ กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ